เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richie
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ค่ะโนริยะมหามานค่ะ อาชีพนะคะ อาชีพที่เคยทำอยู่ก็คือข้าราชการบำนาญค่ะ
ค่ะ
นะ แต่ว่าก็เกษียณมาก็ตั้งแต่ปี 64 แล้วนะคะ แต่ว่า
อืม
มาอยู่ในสตาร์ริชี่เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นคนที่ชอบค่ะ ชอบเครือข่ายนะคะ เพราะว่าอาชีพเครือข่ายเนี่ยเป็นอาชีพที่สวยงามเนาะ
ค่ะ
เป็นอาชีพที่สวยงาม แล้วก็เป็นธุรกิจที่คือน้องเอ๋ค่ะ ไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้องอะค่ะ
ใช่ค่ะใช่
มันเป็นอาชีพที่อิสระน้องเอ๋ว่าไหมนั่นแหละค่ะ ตรงนี้คือประทับใจมากๆเลยกายะคือชอบมากๆเลยเรียกสั้นๆว่ากายะก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอ ขอบคุณนะคะ สำหรับผู้ที่แนะนำนะคะ ก็คือคุณโสภาเบนโซนะคะ ภายใต้สายงานของอาแก้วนะคะ ที่คณาช่วงเพชรจินดา แล้วก็อับเดียค่ะ คุณพยุนศักดิ์ธินกรนะคะกายะรู้สึกว่าภูมิใจมากที่ได้เข้ามาอยู่ใน
ค่ะ
The Star Richie นะคะ เพราะว่ามันเป็นครอบครัวที่ว่าอบอุ่นมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่า มันมั่นใจอะเนาะมั่นใจว่าเดินตาม upline เดินตามผู้ที่สำเร็จนะคะกายะเลยว่าไม่ผิดแล้วที่เรามาอยู่ในจุดนี้นะคะ คือจากที่เราได้สัมผัสกับผู้บริหารของเรานะคะ ก็คือบอสนะคะแล้วก็ upline ทุกคนนะคะ รู้สึกว่า คือทุกคนนะคะมีศักยภาพมากๆเลยกายะเลยมีความมั่นใจตรงนี้สุดๆเลย ก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพอเห็นว่า บอสตั้งบริษัท ก็ตัดสินใจเลยค่ะ ไม่รีรอเลย
ค่ะ
ตัดสินใจเข้าสู่
ค่ะ
The Star City ทันทีเลยค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะจากตรงนี้นะคะ พอได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้ จากนั้นน่ะกายะก็ลงสมัคร พอลงสมัคร น้องเอ๋รู้ไหมตัดสินใจทันทีเลยนะ ลง Gold Star เลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกเลย
สุดยอดเลยค่ะ
โอเคมากเลยด้วยความที่ยังไงอ่ะตัวเองมุ่งมั่น แล้วก็มั่นใจ มากๆใน The Star Richy นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราสำเร็จได้แน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ
นะเรามีความรู้สึกเราสำเร็จได้แน่นอนเลย เราลงในสมัครใน The Star Richy ของเรานะคะ ดังนั้น ตอนนั้นนะคะพอกายะลงแพ็กเกจนี้เรียบร้อยแล้ว น้องเอ๋เชื่อไหม ตรงนั้นมันมาช่วงประจวบเหมาะกับพอดีกายะเดินทางไปทำพิธีอุมเราะห์ ไปทำพิธีอุมเราะห์ที่
ค่ะ
นครเมกกะก็คือประเทศซาอุเนาะ ก็ตั้งแต่วันที่8ค่ะตั้งแต่วันที่8ตุลาจนถึง26ตุลาน้องเอดูจ้ะ
อืม
ประมาณ20วัน แล้วตรงนี้ค่ะไม่ได้ทำเนาะแต่ว่าก่อนที่จะเดินทางไปอ่ะกายก็ได้วางแผนกับสามีที่บ้านเนาะก็ขอขอบคุณอับยุทธนะคะอยุทธนามหามานมากๆเลยเพราะว่า
ค่ะ
เขาก็ทำหน้าที่ดูแลแทนทั้งหมดเลยในจุดนี้ นะจากที่ไปน้องเอดู20กว่าวันนะทุกท่านค่ะ20กว่าวันที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าได้วางแผนไว้แค่นั้นแหละเนาะแล้วก็จากนั้นก็มีคนทำหน้าที่ก็คือดูแลแทนนะคะ ค่ะ เมื่อกลับมานะคะเมื่อกลับมาจากทำพิธีอุมเราะห์ค่ะ ก็ตัวเองก็มุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วอะเนาะ จากนั้นก็ รู้สึกว่าคือตอนนั้นนะคะน้องเอ๋ค่ะเรายังไม่รู้เลยที่บอสเปิดบริษัทนะบอสเปิดบริษัทว่ามีสินค้าอะไรแผนการตลาดยังไงไม่รู้ค่ะแต่ด้วยความที่มั่นใจกับบอสมั่นใจกับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
upline ของเราใช่ไหมคะก็เลยไม่รู้แหละก็ทำก็ต้องทำแล้วตรงนี้พอกลับมาเท่านั้นแหละพอกลับมาถึงก็ มีกาแฟมาเนาะพอ มีกาแฟมาระยะกลับมาวันที่26แล้วกว่าจะได้กินน่ะก็ประมาณวันที่28แล้วพอเริ่มกินกาแฟน้องเอ๋เชื่อไหมว่าตั้งแต่ซองแรกเลยประทับใจมากๆโอ้โหมันถึงขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันเหมือนกับดีท็อกเหมือนกับที่คนเมื่อกี้ที่พูดถึงผลิตภัณฑ์น่ะเนาะนั่นแหละค่ะก็คือสุดยอดมากๆเลยเห็นว่าโอ้มันเป็นอะไรที่เราทำได้ง่ายแล้วถ้าเป็นแบบนี้เชื่อไหมว่าตรงเนี้ยที่กยะประทับใจก็เลยบอกต่อไปถึง
ค่ะ
downline ต่างๆคือโดยการที่ว่าใช้โทรศัพท์มาค่ะเพราะว่าไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะน้องเอ๋
ค่ะค่ะ
ก็เพิ่งกลับมาก็ใช้โทรศัพท์ก็คุยกับ downline ของกายะ คุยไปคุยมาก็มี นะ downline ของกายะก็ลง ProStar ด้วยดีใจมากๆเลยก็หมายถึงว่าก็ได้ไปล่องเรือด้วยกันทั้งทีมอ่ะด้วยกันทั้งบริษัทน่ะก็คือดีใจมากๆเลยตรงนี้เนาะนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกท่านค่ะน้องเอค่ะผลจากการที่กายะได้วางแผนตรงนี้ค่ะ The Star Richy ของเรานะทำให้กายะน่ะ ก็ ทำทั้งเป็น star ทั้งสองข้างเลยก็คือข้างขวานะคะ3 คนข้างซ้าย3คนนะเป็นที่เรียบร้อยเลยน้องเอ๋รู้ไหมแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยแล้วตื่นเต้นที่สุดที่มีรายได้เข้ามาทั้งที่ว่าตัวเองไม่ค่อยได้ทำ
ค่ะ อืม
นิดเดียวเนี่ยได้ทำไม่กี่วันเองน้องเอ๋รู้ไหมว่า 6,633 บาทอันนั้นคือภูมิใจมากๆเลยที่ตัวเองได้รับเนี่ยค่ะก็คือจุดเริ่มต้นของกายะ ที่ทำตรงนี้ออกมานั่นคือ ที่เราได้มาแค่จุดเริ่มต้นซึ่งเราไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่เป้าหมายต่อไปรับล้านแน่นอนค่ะดังนั้นขอให้เราทุกคนนะคะที่อยู่ใน The Star Richy ของบริษัทนะคะให้เรามุ่งมั่นให้เราตั้งใจนะคะแล้วเราจะประสบความสำเร็จรับล้านกันทุกคนทุกคนนะคะน้องเอ๋สวัสดีค่ะ